พี่ครับไอปลาที่เป็นป่องนี้มันเป็นมันเป็นอะไร เป็นเกี่ยวกับโรคอะไรหรือเปล่าหรือ
เป็นของมันค่ะ
อ๋อมันเป็นของมันนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง อาสี่ Family นะครับผมก็ในวันนี้เนี่ยเรามีนัดกับเปรม Living Room นะครับเราจะไปเที่ยวจตุจักรกันวันนี้ก็จะเป็นวันเสาร์ที่สามสิบพฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสองก็ได้ยินมาว่าคุณเปรมเนี่ยเขาเป็นเซียนจตุจักรนะครับมาเที่ยวจตุจักรเป็นว่าเล่นเลยมาเช้ากับวันเย็นคือแบบมาทุกวันอะ ณตอนนี้เนี่ยเขาก็น่าจะมาแล้วนะแต่ว่าอยู่ไหนวะเออก็ต้องบอกก่อนว่าผมอะนัดเปรมเขาไว้สิบโมงนะครับแต่ว่าผมมาถึงแปดโมงเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูในตลาดตลาดปลาก่อนนะครับก็รอเปรมมานะถ้าเปรมมาเนี่ยก็เพราะว่าผมด้วยนะครับอ๋อณตอนนี้ผมก็อยู่หน้า เจ เจ มอ แล้วนะครับก็ทางนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับเออหลายคนก็สงสัยว่าผมมายังไงผมนั่งรถตู้จากอยุธยามาลงที่สวนจตุจักรแล้วก็เดินจากสวนจตุจักรมาที่ เจ เจ มอ นะครับฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นตลาดที่เขาขายนกแล้วก็ส่วนฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นตลาดปลานะครับตรงข้างบนเนี่ยก็จะเป็น เจ เจ มอ นะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูตลาดปลากันเลย พี่ครับไอปลาที่เป็นป่องนี้มันเป็นมันเป็นอะไรมันเป็นเกี่ยวกับโรคอะไรหรือเปล่าหรือ
เป็นของมันค่ะ
อ๋อมันเป็นของมันนะครับ
ใช่ค่ะพันธุ์เขามาเป็นแบบนี้
อ๋อ ผมนึกว่าแบบปลาเขาเป็นโรคอะไรอะไรแก้มเขาเป็นป่องนี้ อ๋อ เป็นพันธุ์ของมันนะครับ นี่ปลาซัคเกอร์ก็นี่จะเป็นปลาซัคเกอร์นะครับก็หลายคนก็ เอ่ออาจจะเรียกว่าเป็น alien species ประเทศไทยก็ได้นะเพราะว่าในธรรมชาติเนี่ยเขาก็โหดอยู่เหมือนกันนะเนี่ยกินปลาที่อื่นหมดเลยอ่ะ เออเป็นสีแบบแปลกๆอ่ะ ปกติเนี่ยมันก็จะเป็นสีดำๆนะแต่ว่าคืออันเนี้ยมันเป็นสีแบบแปลกสวยดีนะ เดี๋ยวเราดูกุ้งกันด้วยนะครับกุ้งสามตัวร้อยโอ้กุ้งกล้ามแดง ขายหอยด้วยเหรอวะเนี่ย หอยตัวสิบห้าบาทเออแต่หอยนี่มันน่ารักดีนะดู เออเพิ่งรู้ว่าเขาขายหอยด้วย ปลาทองตัวละสามสิบ เออสวยดีนะครับ เออเนี่ยนะอ๋อผมจำได้ละไอปลาที่ตามมุมโพนเนี่ยเขาเรียกว่าปลาลักเล่ด้านบนก็จะเป็นปลาเสือนะครับอืมหลายคนก็อาจจะเคยเห็นปลาเสือในแม่น้ำเจ้าพระยานะที่มันพ่นน้ำได้อะพ่นน้ำไปยิงแมลงแล้วก็ตกน้ำแล้วมันก็จะกินแมลงอ่ะเออปลาเสือเนี่ย ความสามารถของมันก็โหดอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ตัวร้อยห้าสิบพ่นน้ำได้โอ้โหเป็นไงอ่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นปลา ปลาทองก้างป่องนะครับเออ มันเด็กอยู่เลยนะครับเนี่ยอ๋อ แม่อยากจัดสักตัวจริงๆเลย ออมออมออมปลาตัวละสิบบาทมันก็สวยอยู่นะครับดูดู เนี่ยฝั่งเนี้ยตัวละสิบบาทยี่สิบบาทหมดเลยโอ้โห เพื่อน ดูตัวนี้ดิคือแบบ มันเรืองแสงได้อะ ปลาเสือเยอรมันตัวยี่สิบ คือแบบมันเรืองแสงได้อะเออเราจัดสักตัวไป <laughs> เอาจัดสักตัวไปไว้ในโถส้วมดีไหม <laughs> มันเรืองแสงได้ดูถัดมาก็จะเป็นปลาบอลลูนนะครับสามตัวร้อย ปลาบอลลูนเฮ้ย ทำไมท้องมันป่องวะเนี่ยเออมันท้องหรือเปล่าแต่ไม่น่าจะใช่นะเพราะว่าเขาเขียนว่าเป็นปลาบอลลูนก็น่าจะ มันน่าจะทรงมันก็น่าจะเป็นแบบนี้แหละท้องป่องๆเนาะเออ เดี๋ยวเราดูน้องเขาจับปลากัน อ๋อ หอยสุดยอด ปลานี้มันคือปลาอะไรวะเนี่ยคือมันมีสีเดียวอ่ะเพื่อนๆมันมีสีเดียวอ่ะคือ เออมันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งฝั่งนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินหมดเลยแล้วก็จะฝั่งนี้ก็จะเป็นเออคล้ายๆกับผีเสื้อ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นสีส้มหมดเลยแล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นสีเหลืองหมดเลย โอ้โห มันน่ารักมากเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ถึงตอนนี้เนี่ยผมก็หายสงสัยแล้วนะครับว่าทำไมเปรมเขาถึงมาจตุจักรแม่งทุกวันเลยที่นี่มันมีอะไรน่าดูน่าดูเยอะมากเลยนะครับนอกจากปลาก็มี เยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูปลามังกรกันบ้าง เฮ้ยอันนี้นี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นปลามังกรนะตัวละห้าร้อยบาท
คนพิการไหมครับ
ตัวละห้าร้อยบาท
ระวังครับพี่รางวัล แต่โซ่กับคนพิการไหมครับ
<laughs> อยากจะจัดสบายนะแต่ไม่มีตังค์ว่ะ ดูปลามังกรดิโอ้โหโคตรสวยอะ แปดตัวยี่สิบเอง มันคือปลาอะไรอะ พี่นี่มันคือปลาอะไรครับ
มีปลาสอดค่ะ
อ๋อปลาสอด
ใช่
คล้ายๆกับเสือหรือเปล่าพี่ <laughs> ขอโทษครับ <laughs> คุณเล่นอะไรวะเนี่ย อายวะ ก็คือในนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะวุ่นวายนะครับก็หลังจากที่จตุจักรเปิดมาเนี่ยก็ร้านก็เปิดเยอะด้วยนะครับแล้วก็คนก็เยอะนะครับ อันนี้มันปลาอะไรวะเนี่ยตัวละร้อยห้าสิบแต่ว่า เออลักษณะมันคล้ายๆกับ ปลา alligator นะ ลักษณะมันคล้ายกับปลา alligator นะใช่ปลา alligator หรือเปล่าวะเนี่ย น่าจะเป็นปลา alligator นะครับเพื่อนๆ เออ ป่ามันจะเหมือนจระเข้นะครับก็น่าจะเป็นปลา alligator นะตัวเล็กแต่ว่าตัวเล็กเล็กมากเลยเท่านิ้วชี้เนี่ย อันนี้มันปลาอะไรวะเนี่ย คือผม ไม่ค่อยเชี่ยวชาญเรื่องปลาสักเท่าไหร่นะครับก็น่าจะเป็นปลาคล้ายๆกับปลาหมอมะปลาหมอสีหรือเปล่าไม่รู้นะครับใครรู้คอมเมนต์บอกผมด้วยนะ อ๋ออันนี้ก็จะเป็นเต่าญี่ปุ่นนะครับหรือว่าเต่าแก้มแดง เต่าญี่ปุ่นนะครับก็น่าจะตัวหนึ่งเนี่ยก็ประมาณร้อยร้อยกว่าบาทนะหรือว่าเก้าสิบแปดสิบนี่แหละที่ผมเคยเจอนะเราไปดูปลาคาร์ฟยักษ์บ้างนะเพื่อนๆนี่นี่ก็จะเป็นปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟยักษ์นะครับซึ่งโอ้โหตัวใหญ่มากก็ตัวหนึ่งเนี่ยก็ประมาณเจ็ดแปดร้อยนะที่ผมเคยเห็นนะ ตัวละสามร้อยสองตัวห้าร้อยบาท อย่าซื้อไปเลี้ยงไว้ในโถนะเนี่ยแต่ผมว่าน่าจะใหญ่ไปนะก็จริงๆแล้วผมก็อยากเข้าไปถ่ายนะครับแต่ว่า คือร้านเขาหรูเกินไปอะ <laughs> เดี๋ยวลองเข้าไปดูปลาที่มัน เออแปลกๆกันบ้างนะครับก็เอ้ยตั้งแต่เราดูมามันก็แปลกทุกตัวแหละ <laughs> แปลกสำหรับเรานะเราไม่เคยแบบไม่เคยเห็นอะ มีปลากระเบนด้วยโอ้โหเพื่อนๆมีปลากระเบนด้วยอะ ปลาแก้ว อ่างเปา ไอ้ไอ้ป่ามันน่ารักอะเออเพื่อนดูป่ามัน ป่ามันโคตรน่ารักอะ ทำไมป่ามันน่ารักอย่างนี้วะเนี่ย เออจริงๆแล้วมีสุคาต้าด้วยนะเพื่อนๆแต่ว่าร้านนี้เขาไม่ได้เปิดเนาะเราก็ได้แต่ถ่ายข้างนอกเอา เราก็ได้แต่ถ่ายข้างนอกเอาเนาะก็เป็นสุคาต้านะครับเต่าสุคาต้า เฮ้ยเป็นไงอะลูกได้กินข้าวบ้างยังเนี่ยเฮ้ยร้านปิดกี่วันแล้วเนี่ยหนูได้กินข้าวบ้างยัง ก็ข้างบนก็จะเป็นเบียร์ดากอนด้วยนะครับก็ผมคิดว่าน่าจะยังมีชีวิตอยู่นะ <laughs> แนวฝั่งนี้เต็มเลย จะเอ๋ปลาซัคเกอร์ก็พวกปลาซัคเกอร์นี้เนี่ยมันก็จะมีหน้าที่ในการดูดตะไคร่น้ำนะครับก็ถือว่ามีประโยชน์อยู่เนาะหน้าที่ของมันก็จะทำการดูดตะไคร่น้ำทำความสะอาดกรงเนี่ยครับกินขี้ปลาทองแล้วก็กินขี้ปลาสิงห์เนี่ยเห็นไหมมันมีประโยชน์นะเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูปลากัดกันบ้างนะครับเพื่อนๆนี่ปลากัดกันบ้างก็ ตัวร้อยบาทนี่ก็จะเป็นปลากัดที่อยู่ในถุงนะครับเพื่อนๆปลากัดที่อยู่ในถุงนะตัวละยี่สิบนะก็ถือว่าโคตรสวยอ่ะตัวละยี่สิบ ตัวละยี่สิบอืม อย่าไปอยู่ในโถส้วมบ้านอาสี่ไหม <laughs> อย่าไปอยู่ในโถส้วมบ้านอาสี่ไหม ไม่ <laughs> ไหวไม่ไหวไม่ไหว ปลาถุงนะครับนี่เขาจะเรียกว่าปลาถุงนะครับก็จะเป็นปลากัดอยู่ในถุงนะครับอืม นี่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  ก็ตัวละยี่สิบเองนะก็ถือว่าไม่แพงนะ แล้วฝั่งนี้ก็ตัวละสิบบาทเฮ้ยเป็นไปได้เฮ้ยเป็นไปได้อะตัวละสิบบาทเมียหูช้าง ปลากัดหูช้างเนี่ยนะ ตัวละสิบบาทโอ้ย มันจะถูกเกินไปแล้วมันถูกแบบนี้จริงหรอ แล้วก็หูช้างนะเฟ้ยสวยนะเฟ้ย ตัวละสิบบาท อ๋ออยากได้สักตัว ว่าแต่ ตัวไหนจะเป็นตัวที่โชคดีไปอยู่บ้านอาสี่เนี่ยไปอยู่ในโถ <laughs> เออเฮ้ย เฮ้ยสวยตัวนี้ก็สวยเนี่ย จะสงสัยมันคงจะไม่อยากจะไปอยู่บ้านอาสี่มั้ง โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการเดินดูโซนสัตว์เลี้ยงที่เป็นปลาเนาะก็ส่วนมากก็จะเป็นปลาเป็นหลักเนาะก็ก็คือผมอะ <laughs> ด้วยความที่ผมไม่ใช่เจ้าถิ่นด้วยแล้วก็แบบผมยังแบบมีพฤติกรรมที่แบบเขินๆอายๆก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรมาให้เพื่อนๆดูมากนะครับก็ถ่ายได้แค่นี้นะครับก็ถ้าคลิปนี้เนี่ยก็ดีหรือไม่ดียังไงก็ติชมได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย